พระผู้มีพระภาคบอกว่าคนเราเป็นพระราชาก็เพราะกรรม เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมนะ เป็นข้าราชการก็เพราะกรรม เป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรม ดังนั้นกรรมของเราเองที่เราสร้างมาทำผลให้เราเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ใครบันดาล เรานี่แหละทำตัวเราเอง นะ และเราจะหลุดพ้นก็เพราะกรรมด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นเราหลุดพ้นจากกรรมได้ นะเมื่อเราสร้างเองเราต้องแก้ไขเอง กรรมจึงไม่มีใครในโลกนี้แก้ไขให้ได้พระพุทธเจ้าก็แก้ไขให้ไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าทรงตรัสบอกสอนได้แล้วเรานำไปประพฤติปฏิบัติแก้เอง ดังนั้นมรรคมีองค์แปดทำแทนกันไม่ได้มรรคมีองค์แปดแปลว่าหนทาง เราต้องเดินเองประพฤติเองปฏิบัติเองด้วยกายวาจาและใจ นะ แต่พระพุทธเจ้ามีทางออกให้หมด